มื้อ
เสียตัวนี้คือวัยรุ่น
อื่น ฮะ
เสียตัวนี้คือวัยรุ่น
อ้าว มีผืนเดียวเขาเอามาให้
เนี่ย
ก็เลยมาขอสองตัวเขาให้ ผ ผืนเดียวพะนะ
ใส่แล้วมันใส่สบายสบายคือวัยรุ่น
เออ
เฮ้ยแต่ว่าแม่คือวัยรุ่นไปใส่เสียตัวนี้
ว่าส่วนหรือว่าผู้สวย
<chuckles>
เออ
แท้ นี่ไง หุ่นเดียว
ต้องหาแม่ต้องหาผ้าแบบนี้
หุ่นเดียวกันเลย
จ้ะ
แม่ต้องหาผ้าแบบนี้ใส่
ฮะ
หาผ้าแบบนี้แหละใส่จัง ดูแล้วเราไม่แก่ไงเราจะได้
เราจะได้สวย
สาวสดใสไง
บอ เราจะได้สวยแล้วก็รวยด้วย
สวยแล้วก็รวย
สวยแล้วก็รวยด้วย
ออกแล้วจ้ะ สิบสี่ อิหยังเกาะ
ไอโฟนสิบสี่ Pro Max
เออ
สิบห้า
แต่ว่าถ่ายบ่ทันได้ บ่ทันได้มี ทันได้มีซิม ถ้า
แม่ก็ปล่อยไวไฟตัว
ฮะ
แม่ก็ปล่อยไวไฟ
ปล่อยแบบใด
ปล่อยไวไฟคนนี้ใช่ตัวน่ะ
อั่น หนุ่มโจ้ว่า อั่น ถ่ายแล้วก็โหลดบ่ได้คือเก่า
ปล่อยไวไฟ
เฮ็ดแบบใดข้อยเฮ็ดบ่เป็น ข้อยมาถ่ายอยู่สองคลิปนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ หนุ่มโจ้ว่าถ่ายแล้วมันก็โหลดบ่ได้พะนะว่า
แจ้งดีวะ
ฮะ แกล้งแล้ว
มันโหลดบ่ได้มันขึ้นมันบ่มีคืน อันนี้ของลูกกับไอโฟนสิบสี่
แกล้ง
Pro Max ครับ
ก็เลย อืม มันเลยว่าท่า ท่าซิมก่อนว่าซั้น
แต่รถมันอยู่มันรถรถเนี่ยต้องเบิ่งได้นี่
อั่น
มันลบไปยังทายบ่ได้
ที่ขี่รถมันต้องมาสามปี
ถ่ายได้อยู่ แต่ว่ามันโหลดบ่ได้
มาสามคน
มันยังว่านั่นล่ะแม่
เราต้องรอ เราต้องรอซิมไง เพราะว่าไป เราซื้อ
มาสามปี
เราซื้อ
ถ้าขนาดบ่ลดสปีดก็ยังโหลดบ่ได้อยู่มื้อคืนอันเน็ตซ่า
ป๊าด มื้อวานข้อยว่ามันข้อยสิกินเหล้าซื้อพู้นตั่ว
เท่าไหร่
ห้าหมื่นกว่า รวมทั้งหมดอะ
ห้าหมื่นรุ่นนั้นเท่าไหร่สอง
ฮะ
สองหกห้าบ่
อิหยังสองหกห้าข้อยบ่รู้จัก
และความจำมันมันแล้วแต่ราคาเด้
บ่รู้แหล้ว อันใหม่นี่ล่ะ อันใหม่ล่าสุดคือของหนุ่มโจ้
แมนไม่มัน
คือของหนุ่มโจ้น่ะแหม
ไม่มันมี มันมีตั้งแต่หนึ่ง
ที่หนุ่มโจ้มันซื้องวดก่อนน่ะ
ใช่มันมีมันมี
รุ่นเดียวกัน
มันมีความเร็วของมันความมันอันความจุไหม
อันนี้คือสุดล่ะ สุด ๆ ล่ะ
เนี่ยแล้วทาย
เอา
เพราะว่าหยังว่าติ ข้อยซื้อ ข้อย
มัน
ข้อยซื้อแล้วข้อยก็เลยบ่ อั่น บ่ถ่ายอยู่สองคลิปนี่ล่ะ มื้อวานไปกินข้าว
ปวดบ่แม่
ฮะ
มันจะเป็นคนกัน
เออ ข้อยยำบ่ได้ ข้อย
ปวด
ปวดเสียวแข้ว ข้อยกินบ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ มันกินแล้วคาแข้วคาหยัง
ใช่แล้วก็ปวดอยู่
ผมจะบอกใส่นี่ได้ใส่
เออ อันนี้แม่นหยังนี่
ไอโฟนสิบสี่ Pro Max
มันสิบ่คือกันติ
ที่ที่โปรแม็
ก็
สะ
กคือกันล่ะแม่
ปล่อย ปล่อยไวไฟไหมแม่
แต่ว่ามันอยู่กับความจุ
แม่นบ่
อืมเขาปล่อยไวไฟ
โอ้คือปีนไปเลย
เขาปล่อย ไวไฟ hotspot ส่วนตัวไหมเขาปล่อย hotspot ใส่เครื่องเลย
จักแหล้ว เฮ็ดบ่เป็นเนาะ มื้อวานสั่งซิมเขา บัดนี้เขา เขาเลยส่งมาให้มื้อนี้ เราก็สิบ่ได้กลับบ้านบัดนี้ ก็สิส่งมาก็สิ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ซื้อ ซื้อซิมอันนั้นแหม ซื้อซิมมงคลแหม ซื้อเบอร์มงคลแหม
เออเท่าไหร่ สองร้อย
สองพัน ซื้อเบอร์มงคล
โอ้ซื้อแต่เบอร์ซื้อ
เออ
สองร้อย
ซื้อเบอร์
ซื้อโบซื้อ
นี่เรื่องของลูกเลยนี่พี่น้องถือหมู่บ้านเขาจะซื้อทุเรียนกับเอาเงินมาให้
บ่
ไปซื้อเมื่อนั้นเขาจะรวม
ลงท้ายว่าหยัง
เก้าเก้า เก้าเก้า
เก้าเก้า
ของแม่ สองเก้า
อันนี้เก้าเก้า
อืม
ออกเรียบร้อยเลยพี่น้องก็ถือ
โอ
เพิ่นก็เลยเอาเงินให้
้
มันนี่เมื่อนั้นลูกเมื่อนั้นลูกไล่ไล่ว่าสิไปซื้อแต่ว่าเงินบ่มีสิไปธกสมันนี่เขาเจ้าก็เลยผู้นั้นก็ออกผู้ละร้อยผู้นั้นออกผู้ละห้าสิบหกสิบผู้ละร้อย
มาซื้อทุเรียนให้
เออ
ได้เงินแปดพันกว่า
เออ
ที่นี่ก็ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับได้จังซี่แหล้ว
เออไคอยู่เดะเนาะ
บุญกุศลได้มา
ซื้อ
วันนี้เลยไปซื้อ
ท จักบาทบัดนี้
สี่หมื่นกว่าอย่ามาหาเงินเงินว่ะ
อืม ก็สิคือกันรุ่นนั้น รุ่นนี้ล่ะมั้ง
เออ
รุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
วันนี้
เพราะว่ามันได้ซื้อหมดซุแนวเนาะแม่
ก็เลยไปเรียกเอาเบอร์
ซื้อเบิดซุแนว เขาก็รวมให้ในหั้นหมด
เออ แม่น
ก็เลยไปเรียกเอาเบอร์เรียกเอาเบอร์เลยเลยเขาเจ้าเลยว่าเอาเบอร์เบอร์ใดเบอร์มงคลเรียกเอาก็เลยเอาหกศูนย์เก้าเก้า
อืม
เบอร์ไทย
นั่นล่ะ ข้อยก็ ข้อยก็ ข้อยก็ซื้อ ซื้อแล้วเขา มื้อวานเขาส่งด่วนมาให้ เขาว่าสิฮอดมื้อนี้ เจ้าของก็บ่ได้เมือบ้านบัดนี้ ก็ส่งมาก็สิส่งมาบ้านเลขที่
อืม
มาบ่อยู่ เจ้าของบ่อยู่ก็สิไปให้ลำพันนั่นติ รับ
อันเบอร์
มื้อใดเราเข้าบ้านพู้นแหล้วจั่งสิได้ใส่
เบอร์พ่อเอกก็สิลงท้ายเบอร์พ่อใหญ่สงกรานต์
บ่ สามสาม
สาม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 เอียงก็สามสามเก้าสิ
บ่เก้าสี่สามสาม
เก้าสามสามเก้า อืม
เก้าสี่สามสาม
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกเก้าเก้าสี่สามสาม
อืม มันเป็นเบอร์แม่ที่แรก
เอาเบอร์นี้เบอร์นั้นไปใส่บ่เนี่ย
แม่เอาให้เลา เบอร์ของแม่ล่ะนี่ เบอร์เก้าสี่สามสามนี่
บ่แม่นเบอร์ เบอร์โทรศัพท์เราอยู่ใส่เสร็จเป็น
ก็อยู่นำบักหนุ่มโจ้เดะ
บ่บ่เปิดใส่
บ่ใส่เดะ
เป็นจะเปิดไว้ให้เราอยู่เลยเนาะ
เขาก็ว่าเขา
เจ้าภาพเจ้างาน
เขาก็ว่าเขาเฮ็ดใหม่ อันใหม่ ก็สิคิดไปซั้นล่ะ เขาก็ไปเปลี่ยนเบอร์รวยคือกันนั่นล่ะ เปิดเบอร์รวยคือกัน
ที่มันแล้วแล้วเนาะ เรื่องเก่า
จักกิโลมื้อนี้
ที่เข้าหนึ่งสองหกสี่
ฮะ
หนึ่งสองหกสี่
อิหยังเกาะ
หนึ่ง
ฮะ
แม่น
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกหมู่สิบสี่
บ่ออกจักเที่ย สิไปออกยามใด ซื้อจนว่าวินแล้ว ผู้ใดก็ฝันเกี่ยวจนว่าวิน ผู้ใดฝัน ฝันเกี่ยวก็ซื้อนำตายว่า ก็บ่ออกจักเที่ย
มันมาประจำเป็นเรื่อง
ก็นั่นล่ะ ผู้ใดฝันเกี่ยวก็มาถาม ทุ่มเอาว่าซั้น เออ ก็บ่ออก
ลอตเตอรี่ดอก ไหวบ่
งึดหลาย
อืมเขาว่าสิเบิ่งหยัง ปล่อย Wi-Fi โหลดเขา
ปล่อย Wi-Fi แล้วเราถ่ายเราโหลดได้อยู่แม่นบ่
ได้
เดี๋ยวต้องเอามาให้ดู
ซื้อกันเน็ตไอ้ซื้อไว้ซื้อพันสองเดือนละพันสอง
ส่ง ส่งผ่อนบ่
บ่รายเดือนนั่นรายเดือนน่ะเครือข่ายไหม
โอ้ รายเดือนเครือข่าย
ลูกเซาเป็นหนี้แล้วเซาเป็นหนี้ผ่อนส่ง
เออ
มันบ่ไหวแม่บ่ว่านั่นเด้
แม่น
ไหนก็งวดรถไหนก็งวดไฟฟ้าไหนก็งวด
มีเงินก็ซื้อแม่มเงินสดโลด
เออไหนก็งวดนั่นงวดนี้บ่มีก็หาใหม่ก็แล้วซั่น
แม่น ยิ่งยี่ซื้อเอาว่าติ
แม่น
ยิ่งยี่ซื้อเอา
เท่เลยแหละแม่
เทกระเป๋าปีนนี่แหละเนาะ
เท่กระเป๋า เท่กระเป๋าใส่เลย
อดสาเอา
ขยันเราบ่ดีบ่
โอ๊ย บ่ได้ดอก
เมื่อวานก็ได้สามคลิปย่างเล่นอยู่หน้าร้านค่ำมาจักหน่อยล่ะ
โดดบ่ได้
โหลดบ่ได้บัดนี้ตั้งแต่ขึ้นอยู่เสียงจนว่าเราก็แล้วบ่ง
อืม ยามมันมา
ค้าง
ยามมันมาโทมกัน มันก็บ่ได้แล้ว มันก็โหลดบ่ได้
ค้างอยู่หั้นล่ะ
เครือข่าย
เรื่องอันนี้มันก็เป็นนำเนาะ
อืม
ได้ครับ
โอเค
พิมพ์ไล่พิมพ์ไล่เขาก็สิ
ฮะ
พิมพ์ไล่เขาเจ้าก็สิดีกัน
Wi-Fi
Wi-Fi ไปนำเฮามันสิยาก
Wi-Fi
ไปไปเลย
บัดนี้จั่งใดน้อบัดนี้
มื้อแลงบ้านหยัง
จักกิโล ไปเมืองเลยน่ะจักกิโล ฮอดเมืองเลยอยู่บ่
เบิ่งงานก่อน
มื้อคืนนี่กินยาแก้ไอ
ลานปาร์ตี้เลย
เขาบอกว่ากินเม็ดหนึ่งกินแม่นสองเม็ด ปานพิษถิ้มเลย
นี่ก็ลอก
ลานปาร์ตี้
บ่ไอจักเที่ย
เออเฮ็ดจื่อบ่ว่าติ
ซุเที่ยคันยาบยาบคันคือจั่งมีแนวอิหยังไต่อยู่ในคอนี่แหม
งานอำเภอบ่นี่
ว่าแต่เราไอ ไอคันคอแล้วต่อกันต่อกันต่อกันเลย